อ๋อสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม my yandere love นะคะ ซึ่งเรียนนี่เลยเจอสองแล้วก็ลบแล้วนะคะ มันมันที่มันน้อยเนาะจากนั้นเราก็เข้าเกมกันเลย รอก่อนนะ อันไหนก็ได้นะคะ กดตรงโกนะคะ อันนี้จะเป็นกดโอเคนะคะ อ่านี่ก็มันจะเข้ามาอย่างนี้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะกด E เนาะ อ๋อ ให้เรากด E นะคะ เพื่อไปเรียนนะคะ อันนี้ก็คือตัวเราเอง กด F นะคะ อืม อืมไม่ใช่ อ๋อ ไปนะคะ อันนี้จะเป็น เด็กอัปเดตนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาดู กด F นะคะ เพื่อกดกลับห้องนะคะ สวัสดีจ้าฉันจะพาทุกคนนะคะไปเรียนนะคะ อุ้ย อุ้ยพวกเราจะเดินไม่ได้นะคะ กดตรง E นะคะเพื่อไปเรียนนะคะ จากนั้นนะคะก็รอดาวน์โหลดค่ะ เอา นี่ก็คือโรงเรียนของเราเองนะคะ อ๋อ คือเป็นท่าวิ่งนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้เราหยิบนี่นะคะ เพื่อไปฆ่า ให้เรากดโอนะคะ อ๋อ ถือไม่ได้โอ้โห อุ้ยรุ่นที่สาม แบบนี้นะคะ ให้เรากดตรงปุ่มนะ อ๋อ ถ้าเจอรุ่นพี่นะผม เป็นรุ่นพี่ เดี๋ยวก็ยืนหมดทีนะคะ อ๋อ จากนั้นนะคะให้เรา คลิก เพื่อฆ่ นะคะกดตรงปุ่มนี้ อ่ะ ข้อสี่อืม นี่เหรอทำอะไรอยู่จ๊ะ นี่เหรอ อ๋อ ห้าสี่เออเออ นี่ก็ สภาพของตัวเรา นี่นะคะเราก็กดเลือกข้อสี่ยาเออ อีกขอโทษนะคะ อ๋อมันมันสามารถ ได้นะตรงนี้ คืออะไรแค่ อันนี้นะคะ ตรงนู้นนะคะคือคนดาดฟ้า ที่อยู่เต็มหมดเลย นั่งเรียนส่วนรุ่นพี่นะคะ ก็คือเราไม่เราจะไม่ฆ่านะคะ ไอ้นี่นะที่ มาล้างแกน้องรุ่นพี่เหรอ น้องไม่ตัดไป สับปลาดิค่ะ อ๋อให้เราลงนะคะเพื่อไปฆ่า ไอ้นี่นะคะจะอยู่ตรงน้ำนะคะ ไอ้ยันไหลยันสงสารใจ ให้เราไปชั้นล่างนะคะ อ๋อให้เรากดลงลงค่ะ สวัสดี ฉันก็ต้องไป นะคะเพื่อความฝันนะคะ ให้เพื่อกดกิ้งนะคะ กดไป อ๋อนางคนนี้น่าจะอยู่ตรงนู้นอ่า เราจะนำของอันเก็บป้า ก็คือเวลา เดินฉันไม่รู้คนนี้นางไปไหน อ๋อเอออืออือ ก็คือสภาพตัวเรานะคะ นี่ เราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมนะคะ เรา อ๋อ เรากดไปเสื้อผ้า อ๋ออันนี้ก็คือ มีชุดอยู่ข้างในค่ะ อ้าวเปลี่ยนได้แล้วนะคะสวยมากเลย อ่านี่ก็คือตัวเรา ถ้าแบบคลิปนี้ไปแล้วก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้ถึงหนึ่งพันติดตามเดี๋ยวเรากดติดตามกลับนะคะ ว่าเอเรียชุด ไม่ก็เลย แบะ เอ็ดปุ้ย